สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เนื้อหาและเสียงในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลย ตอนเมื่อมนุษย์อยากเป็นเทพ อนาคตที่เรากำลังสร้างสรุป Homo Deus ที่จะทำให้คุณทึ่ง คุณเคยจินตนาการถึงโลกที่ความตาย เป็นแค่ทางเลือก ความสุข ถูกออกแบบ ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ และ AI รู้ใจคุณยิ่งกว่าตัวคุณเองไหมคะ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟสุดล้ำใช่ไหมล่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า นี่คืออนาคตที่ยูวัน โนอา ฮารารี ยูวาน โนอา ฮารารี นักประวัติศาสตร์ และนักคิดชื่อดังระดับโลก กำลังชวนเราตั้งคำถามอย่างจริงจัง ในหนังสือระดับปรากฏการณ์ของเขา Homo Deus A Brief History of Tomorrow หรือที่รู้จักกันในชื่อไทยว่า Homo Deus ประวัติศาสตร์แห่งวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าใครเคยอ่าน Sapiens A Brief History of Humankind ของเขาแล้ว จะรู้ว่าอาจารย์แฮร์รี่เนี่ย เขาเก่งกาจมากในการย่อยประวัติศาสตร์ มนุษยชาติที่ซับซ้อนให้ออกมาเป็นการเล่าเรื่องที่กระชับ ฉับไว และชวนให้เราฉุกคิดถึงตัวตนของเราในฐานะมนุษย์สำหรับ Homo Deus เล่มนี้เนี่ย เขาจะพาเราไปไกลกว่านั้น พาเราเดินทางไปสู่อนาคตค่ะ ไม่ใช่แค่การคาดเดาแบบไร้หลักฐาน แต่เป็นการวิเคราะห์จากวิวัฒนาการ เป้าหมาย และเทคโนโลยีที่เรากำลังสร้างขึ้นมานี่แหละค่ะ บอกเลยว่า พออ่านจบแล้วคุณจะรู้สึกทึ่ง ตื่นเต้น แล้วก็อดทนไม่ได้ที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่แหละ คืออนาคตที่รอเราอยู่จริงๆเหรอเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ Wealth Thinker จะขอยกตัวอย่างสรุปแก่นของหนังสือเล่มนี้แบบจัดเต็ม เพื่อเป็นน้ำจิ้มชั้นดี ให้ทุกคนอยากไปหาซื้อมาอ่านต่อยอดกันแบบไม่รอช้าเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดกันเลยดีกว่า อาจารย์แฮร์รี่บอกว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ มนุษย์เราเคยต่อสู้กับอะไรมาบ้างคะ ลองนึกดูดีๆก็คือ ความอดทนอยาก โรคระบาด และสงครามใช่ไหมคะ ลองดูสถิตินะคะ เมื่อก่อนนี้การเสียชีวิตจากความอดทนอยาก หรือโรคระบาด เป็นเรื่องปกติมากๆ ผู้คนล้มตายเป็นเบือ สงครามก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน แต่ในปัจจุบันนี้ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เราสามารถผลิตอาหารได้เพียงพอสำหรับประชากรโลกส่วนใหญ่ แม้จะยังมีการกระจายที่ไม่เท่าเทียมกัน เรามียาและวัคซีนที่ช่วยควบคุมโรคระบาดร้ายแรงได้มากมาย และแม้ว่าสงครามยังไม่หมดไปจากโลก แต่มันก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามในระดับโลกเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วค่ะ นี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของโฮโมเซเปียนหรือเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ แต่เมื่อเราพิชิตศัตรูเก่าๆเหล่านี้ได้แล้ว คำถามคือ อะไรคือเป้าหมายต่อไปของมนุษยชาติ อาจารย์แฮรารีเสนอว่า เป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่ง ซึ่งเรากำลังมุ่งหน้าไปอย่างเต็มตัว ก็คือ การพิชิตความตาย การบรรลุความสุขสูงสุด และการยกระดับตัวเองสู่ความเป็นเทพ หรือ Homo Deus นั่นเองค่ะ ฟังแล้วขนลุกไหมล่ะคะ ลองมาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยค่ะ หนึ่ง การพิชิตความตาย Immortality ไม่ใช่แค่การยืดอายุให้ยืนยาวขึ้นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่คือการเอาชนะความตาย โดยสิ้นเชิงค่ะ เทคโนโลยี ชีวภาพ และวิทยาการทางการแพทย์กำลังก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด เรากำลังเห็นการลงทุนมหาศาลในด้านเทคโนโลยี ชีวภาพ เพื่อการมีอายุยืนยาว เช่น บริษัท Calico ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Google ที่กำลังวิจัยเพื่อทำความเข้าใจการแก่ชรา และโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุ หรือการใช้เทคโนโลยี ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ ในการแก้ไขยีน เพื่อป้องกันโรคต่างๆไป จนถึงการออกแบบทารกที่แข็งแรงขึ้น หรือแม้แต่เทคโนโลยีอย่างการแช่แข็งร่างกาย Cryonics เพื่อรอวันที่วิทยาการก้าวหน้าพอที่จะชุบชีวิตได้อีกครั้ง ถามจริงๆนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราไม่ต้องตาย คุณจะเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปไหมคะ แล้วถ้ามีแต่คนรวยเท่านั้นที่เข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราล่ะ สอง การบรรลุความสุขสูงสุด Ultimate Happiness เมื่อก่อนเราอาจจะแสวงหาความสุขผ่านการทำบุญ การเดินทาง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่การนั่งสมาธิ แต่ในอนาคต อาจารย์แฮรารีบอกว่าเราอาจจะมองหาความสุขในระดับชีวเคมีเลยทีเดียวค่ะ เราจะเริ่มมองว่าความสุขคือการทำงานของสมองที่หลั่งสารเคมีบางอย่างออกมา ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมเราไม่จัดการกับสมองโดยตรงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาที่ออกแบบมาเพื่อทำให้เรามีความสุขตลอดเวลา หรือแม้แต่การฝังชิปในสมองที่สามารถกระตุ้นศูนย์รวมความสุขได้ตามต้องการ ลองนึกภาพดูสิคะว่า ถ้ามีเม็ดยาแห่งความสุขให้คุณกินทุกวันโดยไม่มีผลลัพธ์ข้างเคียง คุณจะกินมันไหมคะ หรือถ้ามีแอปพลิเคชันที่สามารถสแกนสมองและบอกได้ว่าคุณต้องทำอะไรถึงจะมีความสุขที่สุด แล้วคุณก็ทำตามนั้น ชีวิตของคุณจะมีความหมายเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ซับซ้อนที่หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจค่ะ สาม การยกระดับตัวเองสู่ความเป็นเทพ Divinity นี่คือจุดสูงสุดของเป้าหมายค่ะ คือการที่เราไม่ได้ต้องการแค่มีชีวิตยืนยาว หรือมีความสุขเท่านั้น แต่เราต้องการอัปเกรดตัวเองให้เหนือกว่าขีดจำกัดทางชีวภาพของมนุษย์ปัจจุบัน เราอาจจะได้เห็นมนุษย์ที่มีแขนขา จักรวรรดิกล Bionic Limbs ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มีความสามารถในการมองเห็นด้วยรังสีอินฟราเรด หรือแม้แต่การเชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรง เพื่อเพิ่มพูนความสามารถทางสติปัญญา และนี่เองค่ะ ที่พาเราไปสู่แนวคิดสำคัญอีกอย่างของหนังสือเล่มนี้ นั่นก็คือการขึ้นมามีบทบาทของ เอ ไอ และ Dataism ค่ะ ถ้าเรากำลังอัปเกรดตัวเองให้กลายเป็น Homo Deus แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นผู้ชี้นำเรา อาจารย์แฮรารีชี้ว่าคำตอบนั้นอาจจะอยู่ที่อัลกอริทึมค่ะ ทุกวันนี้เราใช้อัลกอริทึมในการตัดสินใจมากมายโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่เลือกเพลงฟังบน Spotify เลือกหนังดูบน Netflix เลือกซื้อของบน Shopee หรือ Lazada ไปจนถึงการเลือกเส้นทางจราจรบน Google Maps อัลกอริทึมเหล่านี้กำลังเรียนรู้พฤติกรรมและความชอบของเราอย่างต่อเนื่อง จนวันหนึ่ง มันอาจจะรู้ใจเรายิ่งกว่าตัวเราเองเสียอีก ลองคิดดูนะคะว่า ถ้ามีอัลกอริทึมที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพของคุณทั้งหมด ประวัติการใช้ชีวิตความชอบส่วนตัว และแม้แต่ข้อมูลพันธุกรรม แล้วมันสามารถแนะนำได้ว่า คุณควรจะกินอะไร ควรจะออกกำลังกายแบบไหน ควรจะทำงานอะไร ควรจะแต่งงานกับใคร เพื่อให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข และมีประสิทธิภาพสูงสุด คุณจะยอมให้อัลกอริทึมตัดสินใจแทนคุณไหมคะ รายงานจาก World Economic Forum ได้เคยคาดการณ์ถึงการเข้ามาแทนที่ตำแหน่งงานของ เอ ไอ ในหลายล้านตำแหน่ง ทำให้เกิดคำถามว่าบทบาทของมนุษย์ในตลาดแรงงาน อนาคตจะเป็นอย่างไร และผลลัพธ์สำรวจในหลายประเทศ ก็พบว่าคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย เริ่มเชื่อมั่นในคำแนะนำของ เอ ไอ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิต นี่คือแนวคิดของ Dataism ค่ะ ซึ่งอาจารย์แฮรารีมองว่ามันอาจจะกลายเป็นศาสนาใหม่ในอนาคต Dataism คือปรัชญาที่มองว่าจักรวรรดิทั้งหมดคือการไหลเวียนของข้อมูล และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็คืออัลกอริทึมที่พยายามประมวลผลลัพธ์ข้อมูล และส่งต่อข้อมูลให้มากที่สุด เป้าหมายสูงสุดของ Dataism คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนของข้อมูลให้ถึงขีดสุด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลขององค์กร หรือข้อมูลของโลกทั้งใบ ถ้าเรามองโลกในมุมนี้ เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบนิเวศข้อมูลขนาดใหญ่ และคุณค่าของเราก็จะอยู่ที่ว่าเราสามารถสร้างและประมวลผลลัพธ์ข้อมูลได้มากแค่ไหนนั่นเองค่ะ แล้วถ้าอัลกอริทึมรู้ใจเรามากขนาดนี้ล่ะ เจตจำนงเสรีของมนุษย์จะยังคงอยู่ไหม ถ้าทุกการตัดสินใจของเราสามารถคาดเดาได้ หรือแม้แต่ถูกชี้นำโดยอัลกอริทึม เราจะยังเป็นอิสระอยู่หรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ชวนให้เราฉุกคิดอย่างมากค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่หนังสือเล่มนี้หยิบยกมาอย่างน่าตกใจก็คือ ความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือ a useless class ค่ะ เมื่อ AI และระบบอัตโนมัติสามารถทำงานต่างๆ ได้ดีกว่า เร็วกว่า และถูกกว่ามนุษย์ และมนุษย์ที่ไม่มีทักษะพิเศษที่จะแข่งขันกับ AI ได้ล่ะ จะมีบทบาทอะไรในสังคม พวกเขาจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ไร้ประโยชน์ในสายตาของเศรษฐกิจและสังคมหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนงานโรงงานที่จะถูกหุ่นยนต์แทนที่นะคะ แต่ยังรวมถึงงานที่เคยต้องการความรู้ความสามารถสูง เช่น งานวิเคราะห์ หรืองานบริการต่างๆ การลงทุนในเทคโนโลยี ชีวภาพและ AI กำลังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดทั่วโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังเร่งพัฒนาสิ่งเหล่านี้อย่างไม่หยุดยั้ง แต่คำถามคือ เราได้เตรียมพร้อมสำหรับผลลัพธ์กระทบทางสังคมที่จะตามมาหรือยัง อาจารย์แฮร์รี่ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปกับเราค่ะ แต่เขาชวนเราให้ตั้งคำถามกับอนาคตที่เรากำลังก้าวไปอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้บอกว่าการที่เราจะกลายเป็น Homo Deus นั้นดีหรือไม่ดี แต่เขาต้องการให้เราตระหนักถึงพลังอันมหาศาลที่เรากำลังสร้างขึ้นมา และทางเลือกที่เรากำลังจะต้องตัดสินใจว่าเราจะใช้พลังนี้อย่างไร และอนาคตแบบไหนที่เราอยากจะสร้างมันขึ้นมาจริงๆ Homo Deus A Brief History of Tomorrow เป็นหนังสือที่ไม่ได้ให้แค่ความรู้ แต่ให้ปัญญาค่ะ เป็นหนังสือที่อัดแน่นไปด้วย Big Idea ที่จะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น และทำให้คุณมองเห็นอนาคตในมุมที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่การสรุปประวัติศาสตร์ แต่เป็นการสรุปประวัติศาสตร์ของวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึงจริง ๆ ถ้าคุณอยากเข้าใจโลกยุคใหม่ อยากรู้ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนชีวิตมนุษย์ไปในทิศทางไหน อยากเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต และอยากตั้งคำถามกับความเป็นมนุษย์ของคุณในยุคที่ AI กำลังก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ นี่คือหนังสือที่คุณต้องอ่านค่ะ ไม่ใช่แค่การอ่านเพื่อความบันเทิง แต่เป็นการอ่านเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังรออยู่ตรงหน้า หวังว่าการสรุปแบบเข้มข้นในวันนี้ จะจุดประกายความอยากรู้ ให้คุณได้ไปหาหนังสือ Homo Deus A Brief History of Tomorrow มาอ่านด้วยตัวเองนะคะ รับรองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์การอ่านที่คุ้มค่า และชวนให้ฉุกคิดไปอีกนานเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ